สามเดือนสุดท้ายของปีหกแปดนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสคือดาวการเงินของชาวพิจิก โคจรได้มาตรฐานสูงและแรงนะคะก็คือดีกว่าเดิมนะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะดังนั้นแนวโน้มโชควาสนาใดจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกในสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีไปรับฟังกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังตามหลักการโหราศาสตร์ฝากกดติดตามไว้นะคะสำหรับในช่วงสามเดือนสุดท้ายนะคะดาวที่โคจรเป็นมหาอุดคือดาวพฤหัสนะคะจะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะและมีดาวมฤตยูอยู่ในภพปัตตนิก็คือเล็งลัคนานะคะประกอบกับมีดาวเสาร์และราหูอยู่ในภพเรือนพันธุนะส่งผลในข้อแรกของชาวพิจิกนะคะ โชควาสนานะคะมาจากความที่ดาวพฤหัสจากเดิมที่มีกำลังเป็นประไม่ค่อยดีนะคะก็จะโคจรสองตุลาคมเป็นต้นไปเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพสุภะนะคะซึ่งความหมายภพเรือนสุภะก็เป็นความหมายที่ดีด้วยนะมันก็คือความเจริญก้าวหน้าเรื่องความหวังเรื่องสิ่งต่างๆที่เป็นไปในเชิงบวกนะคะส่งผลโดยเฉพาะเรื่องเงินนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเรื่องการเงินของชาวพิจิกนะคะ ทำให้เกิดโชคได้นะไม่ว่าจะเป็นโชคทางการเงินนะคะในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงถูกหวยนะบางทีมันเป็นโชคจากเรื่องงานการที่อยู่ดีๆมันก็มีความหวังขึ้นมานะคะเป็นช่องทางการหากินนะคะที่มีขึ้นมาใหม่ๆนะหรือก่อเกิดความสำเร็จบางอย่างที่ทำให้เรามีความหวังความก้าวหน้าโดยเฉพาะเรื่องเงินทองนะคะหมายถึงเรื่องของวาสนานะมีโชคลาภโชคดีแล้วก็เกิดความสำเร็จได้ในช่วงดังกล่าวนะคะสำหรับที่มาของความร่ำรวยหรือเรื่องเงินในช่วงนี้นะมันก็คือเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพฤหัสนะคะมาจากเรื่องคนต่างวัยนะคะเช่นมีการเหนี่ยวนำโชคดีการเงินมาจากคนที่อายุแตกต่างได้นะเป็นช่วงที่เรื่องราวเงินทองโชคลาภแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นจากไอเดียความคิดหรือได้ทดลองสิ่งใหม่ในช่วงนี้นะคะโชคลาภที่เกิดขึ้นจากรายได้ที่สม่ำเสมอขึ้นบางทีมาจากโปรเจกต์การงานที่ได้รับเป็นพิเศษในช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้ได้นอกจากนี้ก็หมายถึงเรื่องราวของความสำเร็จจากเรื่องการลงทุนนะอยู่ดีๆก็มีเหตุจะได้เงินนะคะหรือมีผู้อุปถัมภ์เกื้อหนุนเชิงการเงินได้เช่นกันเพราะว่าภพเรือนสุภะมันก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องต่างชาติต่างแดนต่างจังหวัดด้วยเช่นกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะดาวพฤหัสถือว่าเป็นการโคจรที่ไม่ปกตินะก็คือเดินโคจรเร็วนะคะในช่วงหลังก็จะมีการโคจรถอยหลังด้วยนะเรียกว่าความไม่ปกติทำให้โชคลาภโชคดีนะคะหากมีมาต้องรีบหยิบฉวยคว้าไว้นะบางทีเล่นตัวหรือคิดเยอะเนี่ยจะผ่านไปเลยนะคะนอกจากนี้เรื่องของความสำเร็จบางทีล่าช้าหรือต้องแก้ไขนะคะปรับเปลี่ยนทบทวนนะหรือว่ามีการพูดคุยยืดเยื้อไปมาในช่วงดังกล่าวได้เช่นกันเป็นความหมายเรื่องการใช้เงินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะเป็นระยะสั้นระยะยาวนะหรือการใช้เงินก้อนกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าบางทีเป็นของตัวเราเองนะขยับขยายหลายสิ่งรอบตัวหรือบางทีเป็นเรื่องลงทุนบุตรหลานบริวารเชิงการศึกษาหรือการเลี้ยงดูส่งเสียต่างๆที่เป็นเงินเยอะในช่วงนี้ได้อย่างไรก็ตามจะมาพร้อมกับความหวังและความสำเร็จด้วยนะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นเรื่องจุดพลิกผันนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคบหาความสัมพันธ์แบบโลดโผนไม่ธรรมดาได้นะเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะอยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องการคบหาคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่กรณีหุ้นส่วนต่างๆซึ่งเล็งลัคนาชาวพิจิกอยู่นะคะดังนั้นส่งผลในความผันผวนของดาวนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่คาดเดาไม่ค่อยได้นะบางทีชีวิตคู่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนบ่อยเนื่องจากภารกิจหน้าที่การงานเดินทางนะหรืออะไรที่ทำให้ต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงกิจวัตรอยู่บ่อยๆนะคะมีความไม่แน่นอนนะกับเรื่องการคบหาบางท่านเนี่ยพบรักในช่วงนี้ได้โดยเฉพาะเรื่องราวคู่ครองที่เป็นคนมีความคิดไอเดียไม่เหมือนใครนะคะชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนต่างวัยซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงการคบหาหรือคู่ครองนะคะนำพาความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ชีวิตของชาวพิจิกได้นอกจากนี้นะคะก็เป็นความหมายเรื่องเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะการทำธุรกิจการร่วมมือร่วมใจนะซึ่งนำมาทั้งความสำเร็จก็ได้หรือบางทีก็นำความปวดหัวหรือเรื่องเดือดร้อนมาให้ได้เช่นกันดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวผันผวนก็คือมฤตยูเล็งลัคนาการคบหาก็ถือว่ามีทั้งส่วนที่สร้างความดีความสำเร็จและในขณะเดียวกันความยุ่งยากคู่กรณีก็มาจากการคบหาได้นะคะดังนั้นนะคะก็เป็นความที่ไม่ค่อยเสถียรกับเรื่องหุ้นส่วนการทำสัญญานะต้องระวังเพราะว่าบางทีก็เกิดการยุติลงแบบคาดไม่ถึงนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วนหรืออยู่ดีๆก็คิดอ่านไม่ตรงกันขึ้นมาก่อเกิดการปรับเปลี่ยนเชิงการงานการร่วมมือแบบกระทันหันนะคะทำให้ชาวพิจิกช่วงสามเดือนนะคะที่บางทีความเปลี่ยนแปลงก็มาจากเรื่องคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคนคบหาคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่เชิงคู่กรณีนั่นเองนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นภาระเชิงท้าทายนะแล้วก็ความก้าวหน้าที่แบกรับด้วยโดยเฉพาะเรื่องราวในบ้านในครัวเรือนนะคะ โดยดาวเสาร์และราหูเนี่ยอยู่ร่วมกันเป็นคู่มิตรอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าภพพันธุนะมันก็คือเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในชีวิตนะคะบ้านที่ดินครอบครัวสินทรัพย์ประมาณนี้นะดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือภาระที่ชาวพิจิกแบกรับนะเป็นเงินก้อนเนื่องจากเขาเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะเป็นจุดที่เราจะรู้สึกเหนื่อยที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวนะคะการจัดการเรื่องทรัพย์สินถาวรที่มาพร้อมกับภาระการดูแลต่างๆอาจเป็นหนี้บ้านที่ยาวนานปัญหาซ่อมแซมที่ยืดเยื้อนะคะหรือแม้แต่ความขัดแย้งกับเรื่องทัศนคติความคิดกับเครือญาติครอบครัวก็เป็นได้นะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเหนื่อยๆในบ้านในครัวเรือนอย่างไรก็ตามนะคะบางท่านอาจจะได้สินทรัพย์ใหญ่ในช่วงนี้ได้นะเนื่องจากความที่เขาเป็นภาระแบกรับนะแต่ก็เป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงถาวรยั่งยืนนะคะดังนั้นชาวพิจิกก็มีแนวโน้มได้ข้าวของชิ้นใหญ่นะคะได้ทรัพย์มรดกนะหรือว่ามีเหตุไปเกี่ยวข้องกับเรื่องรถรายานพาหนะที่ใช้ทำมาหากินซึ่งอาจจะได้มาครอบครองในจุดดังกล่าวได้นะคะสำหรับดาวราหูเนี่ยทำให้เกิดเรื่องราวความไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสหรือปัญหาซ่อนเร้นได้ด้วยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในครัวเรือนนะคะหรือแม้แต่การตัดสินใจซื้อข้าวของก็ต้องดูให้ดีเพราะบางทีก็เป็นเรื่องของ ปัญหาที่ซ่อนเร้นนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับที่ดินมรดกครอบครัวที่อาจจะมีความยุ่งยากในเบื้องต้นนะแต่ก็สำเร็จในตอนท้ายนะคะ หรือว่าหรือบางท่านนะคะก็เป็นเรื่องราวเชิงต่างชาติต่างจังหวัดมาเกี่ยวข้องด้วยก็คือสินทรัพย์อยู่ในที่ไกลนะคะ ก็เป็นได้เช่นกัน เป็นช่วงสามเดือนนะคะ ที่เรื่องราวดังกล่าวนะก็อาจจะเข้มข้นขึ้นนะเนื่องจากความที่เขาก็จะเป็นคู่มิตรใหญ่แล้วก็มีดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ การริเริ่มสิ่งใหม่มีกำลังแรงนะทำให้เรื่องราวความก่อเกิดความหวังสิ่งใหม่หรือแม้แต่เงินทองมันก็จะไปลงกับเรื่องของที่อยู่อาศัยสินทรัพย์ขนาดใหญ่ในช่วงดังกล่าวที่เด่นชัดนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตานี้นะคะ ก็เป็นการทำนายจากภาพรวมนะเนื่องจาก แต่ละคนเนี่ยจะมีพื้นดวงไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวเลขก็คือดาวในวงกลมเนี่ยในพื้นดวงของแต่ละคนจะมีตำแหน่งแตกต่างกันไปนะคะ เมื่อดาวโคจรไปทับไปเลงไปสัมพันธ์เนี่ยถ้าเจอคู่มิตรนะคะ คู่ที่ดีส่งเสริมก็ทำให้ชีวิตพุ่งทะยานไปในขณะเดียวกันหากไปเจอเจอคู่ศัตรูก็ก่อเกิดอุปสรรคนะคะ ดังนั้นในแต่ละคนนะเรียกว่าชาวพิจิกเหมือนกันชีวิตก็อาจจะแตกต่างกันก็ได้นะส่งผลให้โชคลาภความเจริญความร่ำรวยความลำบากเนี่ยมีไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นดีมากดีน้อยอย่างไรนะพื้นดวงก็มีส่วนสำคัญด้วยสำหรับชาวพิจิกนะคะที่สนใจเรื่องของโหราศาสตร์นะคะ เรื่องเกี่ยวกับดวงดาวดวงชะตาของเรานะคะ มีดาวอะไรบ้างเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ช่อง Hora59 ก็เปิดรับสมัครสมาชิกนะซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือเข้าชมคลิปเฉพาะสมาชิกนะคะ โดยเนื้อหาก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆที่ละเอียดหรือแตกต่างจากเนื้อหาในช่อง Hora59 แบบทั่วไปนะคะ เนื่องจากเป็นการเล่าสู่กันฟังนะ เรียกว่าฟังไปเรื่อยๆก็จะมีความเข้าใจหรือความรู้เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์มากขึ้นนะคะ ด้วยราคาย่อมเยา ห้าสิบ บาทนะคะ ใครสนใจก็กดดูรายละเอียดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นระบบของ YouTube ก็ปลอดภัยแน่นอนกับเรื่องการชำระเงินต่างๆนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรมาชั่วคราวนะคะ ให้กำลังที่สูงและแรงสำหรับชาวพิจิกนะ ก็ขอให้ได้หยิบจับรับเงินมีโอกาสใหม่ๆ ทำให้ชีวิตชุ่มชื่นหัวใจมากขึ้นในช่วง สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ